ข้าข้าได้
ไม่ค่อยเลยนะเดี๋ยวยกให้เอาเปล่า
ข้าได้มายุรามาเป็นเมีย
คือ
แต่เสด็จพ่อไม่เคยบอกเลยว่าข้ามีคู่มั่น
อย่าพูดเยี่ยงนั้น ไอของที่ได้แล้วก็ได้ไปมาได้ใหม่อีก
พระเจ้าพี่ หากแม้เขาง่อยเปี้ยเสียขาผมฉันจะทำยังไงล่ะเพคะ
อ๋อครบประการสามสิบสองไม่ต้องกลัว
แหม อย่าคิดอะไร
ใส่ขาเทียมไงเพคะ
ข้าพเจ้ามาแล้ว
อย่าคิดอะไรมาก
อืม
ข้าจะมารับคู่มั่นของข้าพเจ้า
เลย
เออทรงได้โปรด
กลับสู่เมือง
แม่นางคนนี้ถึงขั้นบอกว่าให้ใส่ขาเทียมเพิ่มอีกเลยเหรอ หมิ่นประมาทพระองค์ท่านมาก
ไม่เป็นไรหรอกเราน่ารักอยู่แล้ว
อุ้ย
เออน้องมีเหลือเหลือเศษสักร้อยไหม แบบว่าการอายอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกูหลบก่อนว่าฉากนี้กูไม่อยู่เขาจะได้ไม่เห็น
พระพี่นาง เออคือพระคู่มั่นมาแล้ว
อยากได้ใช่ไหม
ไม่เอาแล้วเพคะ
เดี๋ยวบริจาคให้เลยพระกุมารเนี่ย
ถ้าเกิดหม่อมฉันมีลูกแล้วก็สงสัยจะต้องคาแล้วเพคะ
อุ้ยหยาบคายแรงมาก
ทำไมอ่ะดูสิดูตัวสิ
ข้าสูงเห็นยังไงว่าข้าต่ำล่ะ
หม่อมฉันหล่อเพคะ
สูงด้วยใจก็พอแล้วเนาะ
ปากดีนะยังไงก็ได้ได้โจ๊กอย่างเรานะดีที่สุด
เอาหรอกเละ
อุ้ย
หม่อมฉันรถสุคน
รถสุคน
พูดได้เต็มปากว่าเละ
เพคะ พระกุมารของเสด็จพี่
นี่เจ้า เจ้าเองเหรอชื่อรถสุคน
เพคะหรือหม่อมหม่อมฉันเอ่อให้โอกาสพระเจ้าพี่เลือกใหม่ก็ได้เพคะเรามีสามใบเถาเลย
เออ
สะเถา
สองคนนั้นนะ
แหม
สองคนนั้น
ถ้าเป็นไปได้สามใบเถานี้เอาไปไหวไปไปถวายสังฆทานที่วัดแล้วก็ไม่ต้องเอากลับเลยแล้วกัน สามเถาเนี้ย
จะเกลียดทหารซะแล้ว
สองคนนั้นน่ะ เป็นพี่น้องกับเจ้าก็เหมือนพี่น้องข้าแต่เจ้าน่ะคือคนรักของข้าข้าคงเลือกคนอื่นไม่ได้หรอกจ้ะ
ใช่ น้องหญิง
เชิญ
ถึงยังไงก็แล้วแต่ ความรักอ่ะ มันสุดสวยสวยงามจะตายนี่จะพูดไปแล้วนะถ้าเสร็จพี่แต่งได้เนี่ยเสร็จพี่แต่งแทนไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด น้องหญิงอะประคองความรักไว้ให้ดีแล้วกัน
แต่หม่อมฉันไม่อยากมีความรักหม่อมฉันสาบไว้แล้วเพคะพระเอกลิเกนะหม่อมฉันสาบแล้ว
ไม่รู้โกรธใครนะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
พอคุณเนอะ
สาบานไว้แล้วว่าพอ
โกรธสุนัขดำอย่ามาทำสุนัขแดงสิจ๊ะ
โอ้ยแค่ประชาชนธรรมดาก็ยังทิ้งแล้วยังจะเรื่องมากอีก
ยังไงก็ฝาก ยังไงก็ฝากน้องหญิงไว้ด้วยแล้วกันนะ
เสด็จพี่พระพี่นางเสด็จตามไปด้วยเถิด
ไปด้วยกัน
นะ
จะไปด้วยเหรอจะดีเหรอ
เออ
ดีพี่ยะค่ะ
มันจะได้ครบคู่พระเจ้าค่ะ
น้องเอ๋ยจะพาไป
เชิญเสด็จ
เออเอ๋ยมิได้
ไปด้วยไปด้วยกันหมด
ช้า แม่เอ๋ยแม่งามตา
ไปด้วยกันเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เอ๋ย
กำลังติดตามชมผลงานการแสดง
ของข้าเอ๋ย
ของลิเกดาราสยามครับท่านผู้ชมครับ
ไปเลย
ในที่สุดพระองค์ท่านพามันเข้าสู่ในเมือง
มายุลา
ติดตามชมการแสดงให้จบไปในท้องเรื่องครับ
เสแสร้งแกล้งทำเป็นรักแต่ใจ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
คิดหนัก
ตามผมฉันมา
จริงๆนะ
เชิญ
ไม่รู้จะหลบจะเลี่ยงไปทางไหนแล้วเขามารับถึงเมืองยังไงก็คงต้องแต่ง
สงสาร แม่แวว โอ้แม่แววมายุลา ดวงใจข้าง นั่นรักนาง แต่แสแสงทำไป เป็นหนทาง คำสั่ง ของบิดา โอ้แม่นางแช่มช้อยโสภาเปรียบดุจดังจันทรากันเลยางามจริงเปรียบดุจดังจันทรากันเลยา งามจริงหาใครมาเปรียบเทียบหญิง จะรักจริง แต่น้องเอ๋ย อาจจะพาเจ้าเข้าวัง
รีบพาเข้าสู่ในเมืองครับท่านผู้ชมครับให้ท่านติด